สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถกระบะมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถเก๋งมาแนะนำค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Honda Jazz Sport นะคะ รถปี 2004 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้พวงมาลัย power นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีสันรอบคันกันก่อนนะคะ สีสันรอบคันเป็นสีขาวนะคะ โดยรวมถือว่าสวยงามเลยนะคะ ล้อยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ได้ล้อแม็กหล่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูภาพภายในกันนะคะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ กระจกไฟฟ้าทุกจุดนะคะคันนี้ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ โดยรวมแล้วภายในถือว่าสวยงามเลยนะคะ เครื่องคันนี้ก็ดีมากๆนะคะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ขับทางไกลยังสบายนะคะ เอาไว้ใช้รับส่งลูกไปโรงเรียน ขับไปซื้อของตลาด หรือขับเดินทางไกลก็ยังพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ เอกสารเป็นเอกสารโอนลอยนะคะ เอกสารพร้อมโอน พรบภาษีปี 2568 เลยนะคะคันนี้โดยรวมแล้วถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ รถยังสวยมากๆนะคะ คันนี้รถอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 98,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 082-908-0089 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ